لا إله إلا الله الله رب هذا. الحمد لله الحمد لله الخافض الرافع القابض الباسط المعز المذل المحيي المميت السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله البشير البشير النذير والسراج المنير صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รัก และเมตตาทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ชีวิตของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เริ่มต้น ด้วยการที่เรารู้จักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รู้จักว่าหน้าที่ของเราต่อพระองค์อัลลอฮ์ ก็คือ อิยากะนะอ์บุดุ วะอิยากะนัสตะอีน เราคุยกันแล้วในเรื่องนี้ ว่า พวกเราทุกคนจะต้องเริ่มต้นด้วยเตาฮีดการศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى หน้าที่ของเราก็คืออิยากะนะอ์บุดุ วะอิยากะนัสตะอีนเป็นหลักยึดในการใช้ชีวิตของเรา จนกว่าเราจะตายเราจะกลับไปหา Allah سبحانه และ تعالى อิยากะนะอ์บุดุ วะอิยากะนัสตะอีนเป็นต้นเรื่อง ที่เราจะต้องเอามาขยายความ เอามาหาคำตอบอยู่เสมอในเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย ว่าเราจะอิยากะนะอ์บุดูต่อ Allah อย่างไร เราจะอิบาดะห์ต่อ Allah سبحانه และ تعالى อย่างไร เราจะให้ความสัมพันธ์ของเรา กับ Allah سبحانه และ تعالى เป็นไปในลักษณะใด พี่น้องครับ วันนี้จะขอยกตัวอย่างหนึ่ง จากคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีได้สอนอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมะ อิบนุอับบาสเป็นเด็กเป็นซอฮาบะห์รุ่นเล็ก มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และยังเป็น หลานของอุมมุลมุอ์มินีนมัยมูนะห์บินตุลฮาริสรอฎิยัลลอฮุอันฮา มีชีวิตอยู่ในบ้านของท่านนบีตั้งแต่เด็กๆครั้งหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ขี่ พาหนะ แล้วทุบอิบนุอับบาสอยู่ข้างหลังด้วย แล้วท่านนบีก็พูดกับอิบนุอับบาสว่า ยากุลาม อินนี อุอัลลิมุกะกะลิมาติน เด็กน้อยเอ๋ย ฉันจะสอนเจ้าอะไรบางอย่าง ฉันจะสอนอะไรบางอย่างกับเจ้าตั้งใจฟังให้ดีและเอาไปใช้ให้ดี แน่นอนว่าคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเด็ก กับคนที่ท่านเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กต้องเป็นคำสอนที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นคำสอนที่อิบนุอับบาสได้ใช้ตลอดชีวิตของท่าน คำสอนที่ว่านั้นคืออะไร อิฮฟะซิลลาห์ ยะฮฟะซกะ อิฮฟะซิลลาห์ ตะจิดฮุตุจาฮะกะ อิซาซะอัลตะฟัสอัลิลลาห์ วะอิซาสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์วะอ์ลัมอันนัลอุมมะตะลาอิจตะมะอัตอะลาอันยันฟะอูกะบิชัย ลัมยันฟะอู ลัมยันฟะอูกะบิชัยอิน ลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุลัก วะลาอิจตะมะอูอะลาอันยะดุรูกะบิชัยอินลัมยะดุรูกะบิชัยอินอิลลากัดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยก จัฟฟัติลอักลาม วะรุฟิอะติศซุฮุฟ หมายความว่าอย่างไร ท่านนบีบอกกับอิบนุอับบาสว่าเด็กน้อยมาฉันจะบอกอะไรกับเจ้า ฟัง จำและเอาไปใช้ อิฮฟะซิลลาห์ รักษา อัลลอฮ์ให้ดีรักษาอัลลอฮ์ตรงนี้อุลามะให้ความหมายว่า รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาให้ดี อัลลอฮ์สั่งอะไรเจ้ารักษามันให้ดี สั่งให้เจ้าทำอะไรทำให้ครบ สั่งให้เจ้าเลิกอะไรระวังอย่าทำรักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการรักษาอัลลอฮ์ เมื่อเรารักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ ยะฮฟะซกะอัลลอฮ์ก็จะปกป้องเจ้า อัลลอฮ์จะดูแลเจ้า หน้าที่ของเจ้าก็คือดูแลคำสั่งของพระองค์ แล้วที่เหลือ อัลลอฮ์ตะอาลาจะเป็นคนรับประกัน ชีวิตของเจ้าอยู่ในการรับประกันของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาชาอัลลอฮ์ นี่คือการขยายความอิยากะนะบุด ที่เราบอกเมื่อกี้ หน้าที่ของเราก็คืออิยากะนะบุดเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์รักอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ยังไงอะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่ง ทำให้ดี อะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามเลิก อิฮฟะซิลลาห์ ตัจิดฮุตุจาฮัก รักษาอัลลอฮ์ให้ดี รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาให้ดี รักษาความสัมพันธ์ของเจ้ากับอัลลอฮ์ตะอาลาให้ดีอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาให้ ให้ตลอดรอดฝั่งอยู่สม่ำเสมอ แล้วเจ้าจะพบว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องหน้าเจ้า หมายถึง อัลลอฮ์คอยช่วยเหลือเจ้าคอยให้คำแนะนำกับเจ้า ผ่านอะไรผ่านวะฮยูของพระองค์ผ่านคำสอนของพระองค์ผ่านคำแนะนำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซาซะอัลตะฟัสอัลิลลาห์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าอยากจะขอ อยากจะได้อะไร ขอจากอัลลอฮ์ วะอิซาสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์มีความทุกข์อะไร อยากจะให้ใครมาช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ของเราฟัสตะอินบิลลาห์ มุ่งไปที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ต้องไปหาใครอีก ไม่ต้องไปหาใครอัลลอฮ์มาเป็นลำดับแรกฟัสตะอินบิลลาห์ฟัสตะอินบิลลาห์วะอียากะนัสตะอีน ความหมายเดียวกันอียากะนะบุดรักษากฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอียากะนัสตะอีนวะอิซาสตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์ เมื่อจะขอความช่วยเหลือขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมพวกเราทุกคนทุกวันนี้พวกเราหลายคนไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่หลายไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮา นะฮูวะตะอาลาก่อนทั้งๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า วะอาตากุมมินคุลลิมาซะอัลตุมู วะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา เราจะให้กับเจ้าอัลลอฮ์ตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขอ และถ้าเราจะนับเนืมาที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเราเรานับไม่หมดไม่เพียงแค่นั้น ทุกวันมันจะมีช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์จะคอยรับดุอาของเรา ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่มันจะมีช่วงเวลาพิเศษ ที่พระองค์บอกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอา ตัวอย่างเช่นระหว่างอาซานกับอิกอมะห์เป็นช่วงของการตอบรับดุอาเราเคยขอจากอัลลอฮ์ตะอาลาไหมช่วงนั้น ช่วงเศษหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของคืนเป็นช่วงที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาเราเคยลุกขึ้นมาขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาไหมตอนนั้น ช่วงเช้าๆก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นหรือก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตก อย่างวันศุกร์วันศุกร์นี่จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราขอดุอาอะไรอัลลอฮ์ตะอาลาจะรับหมด เราไม่เคยใช้ช่วงเวลาพิเศษเหล่านี้เลยแล้วเราก็มานั่งบ่นว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีขอจากใครล่ะที่บอกว่าไม่มีอะไรดีเราไม่ได้ขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราไม่เคยใช้คำแนะนำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราว่าขอช่วงนี้ขอช่วงนี้หลังอาบน้ำละหมาดขอดุอา ระหว่าง ซุบฮา นัลลอฮ์มีเยอะ แยะมากมายเลยอัลเขาเรียกว่าอัลเอากาตอัลมุสตะญาบะ อัลเอากาตอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาเราเห็นไหมนี่คือคำสอนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุ อะลัยฮิ วะ ซัลลัมวะอิซา สตะอันตะฟัสตะอินบิลลาห์ ถ้าสมมุติว่า รวมตัวกันเพื่อที่จะให้ผลประโยชน์อะไรกับเจ้าแต่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่อนุญาต คนเหล่านั้นไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์กับเจ้าได้เลยแม้แต่น้อย เราจะไปหากำไรจากใครเราจะไปหาคุณค่าจากใครไม่ได้ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่กำหนดมา และในทางกลับกัน ถ้าสมมุติคนทั้งโลก รวมตัวกันที่จะทำร้ายเจ้าแต่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่กำหนดอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ให้เกิดมันก็จะไม่มีทางที่จะเกิดได้แน่นอนเพราะอะไรญัฟฟะติลอักลาม ญัฟฟะติลอักลามวะรุฟิอะติศซุฮุฟ การจดบันทึกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเลาฮุลมะห์ฟูซบันทึกเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ นี่คือ คำสอนที่อัลอิมามุนนะวะวี บอกว่าหะดีษนี้ฮาซาหะดีษ อาซีมุลเมากิ นี่เป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่มากถ้าเราตั้งใจดูความหมายของมันให้ดีและเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราให้ดีอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดีด้วยการทำอามัลต่างๆที่ซอเลห์ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ต้องทำความดี ต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้มาก อันนี้เป็นความสัมพันธ์ในภาคปฏิบัติ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมาก หรือทำไม่ทัน ความรู้สึกนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะความรู้สึกของเรา มีซอฮาบะห์บางท่านอับดุลลอฮ์อิบนุบุสรรฎิยัลลอฮุอันฮุมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมาบอกกับท่านนบีว่าอินนะชะรออิอัลอิสลาม กัสรัตอะลัยยะฟะอัมบินีบิชัยอินอะตะชับบะซุบิฮิ อับดุลลอฮ์มาถามท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันมีความรู้สึกว่า ชะรีอะห์อิสลามนี่มันเยอะสำหรับฉัน หมายถึงอะไรครับอามัลต่างๆที่จะให้ทำเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเยอะ อามัลสุนัตนะ ลำพังแค่อามัลฟัรดูนี่มันไม่ได้เยอะมากหรอกละหมาดแค่ห้าเวลาไม่ได้เยอะ ทำห้าเวลาจบถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งรักษาละหมาดห้าเวลาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขารักษาความสัมพันธ์ของเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงที่เขาละหมาดแป๊บเดียว แล้วช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยเขายังมีความสัมพันธ์กับอัลลอฮฺตะอาลาอยู่อีกไหม เพราะฉะนั้นอิสลามจึงมีอามัลต่างๆที่เป็นอามัลสุนัตให้เราทำ ละหมาดสุนัตถือศีลอดสุนัตซิกรหรืออะไรก็ตามแต่ แต่บางทีเรามีความรู้สึกว่าเราทำไม่ไหว อย่าว่าแต่จะทำอามัลสุนนะเลยบางคนทำอามัลฟัรดูก็ยังไม่ไหวจะละหมาดห้าเวลานี่ยังไม่ไหวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ แล้วจะไปทำอามัลสุนนะรู้สึกว่าไม่ไหว หรือ รู้สึกว่าทำไม่หมดพอมันเยอะไม่รู้ว่าจะทำได้หมดไหม ซอฮาบะห์ท่านนี้ช่วยไขคำตอบให้กับเรา มาถามท่านนบียะรอซูลุลลอฮ์ฉันรู้สึกว่ามันเยอะฉันจะทำไม่ไหวรู้สึกไม่มีแรงที่จะทำจนหมดเนี่ยอามัลสุนนะต่างๆที่มันมีเยอะ บอกมาสักอย่างหนึ่งได้ไหม อะไรที่มันเป็นเรื่องพิเศษสักอย่างหนึ่งแล้วฉันก็จะยึด ปฏิบัติอย่างเข้มแข็งกับอามัลอย่างหนึ่งที่ท่านบอกกับฉันเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยแนะนำท่านว่า ลายะซาลูลิซานุกะรัตบัน บิซิกริลลาฮิอัซซะวะญัลเอากะมากาลอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ท่านนบีให้คำแนะนำว่า ให้ลิ้นของท่าน ชุ่มฉ่ำอยู่เสมอด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภาคปฏิบัติก็คือการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆ แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ไหวมันยังมีความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยคำพูดของเรานั่นก็คือการซิกรุลลอฮ์ ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้ทุกที่ไหนก็ได้ ซิกรุลลอฮ์ง่ายๆอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮุบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เหล่านี้คือการซิกรุลลอฮ์ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวิตของท่านจะชุ่มชื้น ด้วยการระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ ความไม่ไหว ในการที่เราจะอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาด้วยร่างกายของเรา กลายเป็น ความไม่ไหวในการที่จะซิกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลาด้วยไม่เอา ไม่ไหวที่จะทำอามัลอิบาดะห์ด้วยร่างกายอย่ามีความรู้สึกว่าไม่ไหวที่จะซิกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่ง่ายมากแน่นอนที่สุดทั้งการทำด้วยร่างกาย ภาคปฏิบัติและการทำด้วยลิ้นการซิกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสองอย่างนี้ต้องมีหัวใจ ไปเกี่ยวข้องด้วยหมายความว่าอามัลต่างๆที่เราทำต้องทำด้วยใจ ต้องมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซิกรต่างๆที่เราระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ต้องเป็นซิกรที่เรากล่าวด้วยใจของเราจริงๆว่าตะอาลาตรัสว่ายังไงฟัซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรูนจงรำลึกถึงฉันเถิด แล้วฉันก็จะรำลึกถึงเจ้า วัชกุรูลีวะลาตักฟุรูนจงเป็นคนที่ขอบคุณต่อข้าอย่าเป็นคนที่ปฏิเสธฝ่าฝืนและทรยศต่อข้าเลยบารักัลลอฮุลีวะลากุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون แน่นอนว่าในยามปกติเราจะต้องรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาให้ดี แต่ว่าบางครั้งบางคราว เราก็ไม่สามารถที่จะรักษาสภาพความสัมพันธ์ของเรากับอัลเลาะห์ตะอาลาให้ดีได้ เพราะอาจจะมีปัจจัยต่างๆเช่นชัยฏอน ที่มาล่อลวงเรา นัฟซูชะฮวะห์ของเราที่ชักจูงเราไปในทางที่ผิดหรือบางทีสังคมแวดล้อมที่ทำให้เราต้องเฉเฉยไฉไปบ้างเบี่ยงเบนไปบ้าง ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้ อิสลามแนะนำว่าอย่างไร ถ้าสมมุติว่า เราไป สักพักหนึ่งแล้วมันเริ่มจะเบี่ยงเบนไปทางขวาหรือทางซ้ายเนี่ย เราจะรักษาสภาพนี้ให้กลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาได้อย่างไรความผูกพันของเรากับอัลเลาะห์ตะอาลายังมีอยู่อีกไหม มาฟังคำแนะนำคำแนะนำจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอง พระองค์ตรัสว่ายังไง วะอิมมายันซะกันนะกะมินัชชัยฏอนินัซกุนฟัสตะอิซบิลลาห์ อินนะฮูซะมีอุนอะลีม อินนัลลซีนัตตะกอ อิซามัสซะฮุมฏออิฟุมมินัชชัยฏอนิตะซักกะรูฟะอิซาฮุมมุบซิรูน อัลลอฮุอักบัร เวลาที่ความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ดูเหมือนจะอ่อนแรงลง ดูเหมือนจะถูกชักจูงไปทางชัยฏอน มากขึ้นเรื่อยๆให้ทำยังไงฟัสตะอิซบิลลาห์ จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากชัยฏอน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าบาปเริ่มเยอะ พฤติกรรมเริ่มจะออกไปจากหลักคำสอนของอิสลามอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้มากแล้วหัวใจของเราก็จะกลับคืนมา อินนัลลซีนะตักอ คนที่มีตักวา คนที่มีอีมานที่แท้จริงอิซามัสซะฮุมฏออิฟุมมินัชชัยฏอน เวลาที่ชัยฏอนมาล่อลวงเขาเวลาที่เขาพลาดพลั้งตามคำชักจูงของชัยฏอนตะซักกะรู เขาจะพยายามรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกสติกลับคืนมา เรียกอีมานกลับคืนมาฟะอิซาฮุมมุบซิรูน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเรียกสติของเขากลับคืนมาหันกลับมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะเห็น ว่าตอนนี้เป็นยังไง ว่าหัวใจกำลังเพลียงพล้ำ ว่าเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนี่แหละคือเรา ในชีวิตทุกๆวันของเรา ยามปกติรักษาความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดีและเวลาที่เราเจอกับความทุกข์ยากพระองค์จะช่วยเหลือเราเอง เวลาที่เราผิดพลาดทำอะไรทำเป็นความผิดความบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เร็วที่สุดยูเทิร์น ตรงนั้นเลยไม่ต้องรอว่าจะไปยูเทิร์นข้างหน้า เวลาที่เราขับรถสี่เลน บางทีมันไม่มียูเทิร์นนะ มันจำต้องรอไปอีกหนึ่งกิโลสองกิโล แต่เวลาที่เราทำผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องไปรอยูเทิร์นหน้ายูเทิร์นตรงนั้นได้เลย นี่คือสิ่งที่ เป็นข้อคิดใหญ่หลวงมากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนอิบนุอับบาส บุคคลที่เป็นที่รักของท่าน เพื่อเป็นเกร็ดในการใช้ชีวิต ให้กับอุมมะห์ของท่านหลังจากที่ยุคสมัยผ่านมากี่ปีแต่คำสอนนี้ยังคงความ เข้มข้นพร้อมที่จะให้เราใช้เป็นคติพจน์ในการดำรงชีวิตของเราเพื่อรักษาความผูกพันกับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีนอัลลอฮุมะอะอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตันวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบะวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮุลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน